สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมิถุน ประจำเดือนกันยายน 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาอยู่ใบแรกนะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่มีความกังวลใจแหละ พวกไพ่ดาบเนี่ยคือไพ่ปัญหาไพ่อุปสรรค เป็นไพ่ความเหน็ดเหนื่อยนะแล้วก็เรื่องของความว้าวุ่นใจด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เรามีความคิดที่จะวางแผนการเริ่มต้นงานนะคะ หรือว่าอาจจะมีความคิดนะคะที่อยากจะเดินเรื่องเอกสารต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องมีเรื่องที่ให้ตัดสินใจแหละ หรือว่ามีเรื่องให้อึดอัดใจบ้างนะคะ อิทธิพลของไพ่9ดาบยังเข้ามากระทบด้วยนี่จาก8เป็น9นะ แสดงว่าความเครียดนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะฉะนั้นเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่นะอิทธิพลของไพ่อุปสรรคยังเข้ามานะทำให้คนที่เกิดราศีมิถุนเอง อาจจะมีความว้าวุ่นใจ หรือมีเรื่องของความกุ้มใจเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ข่าวลือด้วยนะข่าวลือเสียหายนะหรืออาจจะมีคนเข้ามานะคะนำในเรื่องของความเดือดร้อนมาให้ มีเรื่องของความไม่สบายใจ เรื่องของความเหน็ดเหนื่อยนะต่างๆนะยังเกิดขึ้นแล้วก็ความผิดพลาดนะคะ หรือเรื่องที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะฉะนั้นเดือนนี้นะคะอาจจะต้องแบบยืนอยู่บนความแบบไม่ประมาทนะคะเราก็ต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงานหรือการเตรียมเอกสารทุกอย่างให้ดีด้วยนะคะ เดือนนี้นะคะยังเห็นอิทธิพลของไพ่นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความด้วย แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เราถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะรวมถึงเดือนนี้ คนที่เกิดราศีมิถุนเองก็ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครนะต้องสงบนะคะ แล้วก็ต้องแบบนิ่งๆเข้าไว้อะนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำอย่างแบบถูกต้องนะก็มีสตินะ ก็คิดว่าน่าจะยังผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้นะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดได้เป็นผู้ชาย อาจจะเป็นหัวหน้าก็ได้นะ หรือคนที่เราไปติดต่องานด้วยนะ หรืออาจจะเป็นแบบญาติฝ่ายคุณพ่อก็ได้ หรืออาจจะเป็นคุณพ่อเอง อาจจะเป็นแบบพี่น้องก็ได้นะ ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจกัน หรือมีการทะเลาะวิวาทกัน หรือนำในเรื่องของความเดือดร้อนมาให้นะอาจจะนำในเรื่องของความเสื่อมเสียมาให้ด้วย หรือมีข่าวลือแปลกๆเกิดขึ้นเนี่ยนะคะฉะนั้นอาจจะต้องไประมัดระวังนะคะกับเรื่องของตำแหน่งนี้ด้วย พยายามปรับความเข้าใจนะคะ และอย่าใช้อารมณ์ร้อน อย่าใช้ทิฐินะกับตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข่าวไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นกับตำแหน่งนี้ด้วยนะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกันนะ ซึ่งคนที่เกิดราศีมิถุนเอง อาจจะต้องเข้าไปปรับทำความเข้าใจนะ หรือทำให้เกิดความลงตัวหรือความราบรื่นกับตำแหน่งนี้ รวมถึงปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่มีไพ่เสียหาย อาจจะเป็นเดือนที่มีการยกย้ายบ้าน ยกย้ายร้านมีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมนะคะอันนี้ถือว่าถูกโฉลกนะ แต่ให้ระมัดระวังปัญหากับช่างนะ หรือคนที่มาทำการปรับปรุงซ่อมแซมต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วย ไม่งั้นมันจะกระทบกระทั่งกัน แล้วทำให้การต่อเติมซ่อมแซมนะคะไม่แล้วเสร็จนะ แต่ถ้าคนไหนไม่มีสถานการณ์แบบนี้นะคะ ต้องไปตรวจสอบดู ตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านนะคะ มีตำแหน่งไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวให้ไปทำการแก้ไข แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ ต้องแบบปิดประตูลงกลอนให้ดี รักษาความปลอดภัย เพราะมีโอกาสที่จะถูกขโมยนะ หรือว่ามีเรื่องของการถูกยกเค้านะคะ เรื่องฟืนเรื่องไฟในบ้านหรือร้านเนี่ยก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ รวมถึงนะอาจจะมีปัญหานะคะ เรื่องของน้ำด้วยนะ คือบางคนน้ำท่วม ต้องระวังนะคะ กระแสไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็คนในครอบครัวนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ฉันต้องไปดูแลใส่ใจให้มากหน่อย ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน แต่มันจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน มันจะมีแต่เรื่องของการให้ทำงานเนี่ย แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมใช้แต่ทำงานอย่างเดียว ฉะนั้นเรื่องของผลงานนี่ดี ถือว่าดีทำงานกับญาติดี เพียงแต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความเข้าใจกันอาจจะต้องปรับกันให้มากขึ้น รวมถึงคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ไปทำงานกับญาติ แต่ว่านะคะ ให้งานญาติทำนะ ญาติมาทำงานด้วยก็ใช้งานตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่เคยถามไถ่เลยนะว่ากินข้าวหรือยังนะ ให้ทำแต่งานอย่างเดียวนะ หรือว่าญาติพี่น้องนี่ก็ให้งานอะไรไปก็ไม่เคยทำเสร็จ ทำผิดพลาดตลอดเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้แหละ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบไปทำความเข้าใจกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะ มองว่าตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่นะ ตำแหน่งของบริวารก็เป็นตำแหน่งที่เสียหายอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องฝึกฝนอบรมเด็กนะคะ หรือว่ารับผิดชอบกับเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารด้วย แต่ถือว่ายังสามารถเปลี่ยนเรื่องราวให้กลายเป็นดีได้นะฉะนั้นอาจจะต้องไปปรับการตรงส่วนนี้ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะ ก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ หรือว่าจะมีปัญหาให้เราต้องไปช่วยเหลือหรือไปแก้ไขนะคะ แต่ถือว่าตำแหน่งนี้ยังแก้ไขได้แหละ ลูกหลานก็ยังเข้ามานะคะ สนับสนุนนะคะ หรือยังเข้ามานะคะ เป็นส่วนหนึ่งอะนะคะที่ยังช่วยเหลือนะ คนที่เกิดราศีมิถุนอยู่ แต่เรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ อันนี้ก็ต้องไปเตือนกันด้วยนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนี่ถือว่าดี โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะ หน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงนะคะ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ อาจจะเป็นคุณสุภาพสตรีนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนกันนะ เดือนนี้คนที่เกิดราศีมิถุนนะ ก็อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินกับการขยายธุรกิจไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ยังแนะนำว่าปัญหามันยังมีค่อนข้างมาก ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการทำงานทุกอย่างนะคะ ขอให้ปรึกษาผู้ใหญ่ด้วย อันนี้จะส่งผลดี รวมถึงนะคะ คนไหนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย อาจจะต้องแบบรีบนะ เรียนให้มันจบมานะคะ จะได้มีเรื่องของการทำงานที่ราบรื่นมากขึ้นนะคะ แล้วอิทธิพลของไพ่การทำงานนะ ซึ่งเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้นะ ก็มีไพ่งานขึ้นถึง2ใบก็ถือว่างานยังค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่7ไม้นี่คือเรื่องของความขยันนะ กับเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ไพ่5ไม้นี่อุปสรรคเรื่องงานนะ ปัญหาการแข่งขันหรืองานค่อนข้างยากนะคะ แล้วเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาหลายใบนะ คือไพ่เสียหายค่อนข้างเยอะ คือคนที่เกิดราศีมิถุนถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน เดือนนี้ต้องอดทน หรือคนไหนที่กำลังนะคะ ทำงานประจำอยู่เดือนนี้อาจจะมีปัญหาให้เราต้องแบบรับผิดชอบมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะถูกกดดันจากผู้ใหญ่ด้วยนะคะฉันก็อาจจะต้องแบบทำใจแล้วก็ต้องพยายามปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการทำงานไปก่อนนะคะรวมถึงเจ้าของกิจการเนี่ยก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะหรือเรื่องของสถานที่ก็ได้นะซึ่งนะคะเดือนนี้นะคะก็ต้องปรับนะคะหรือต้องแก้ไขนะปัญหาตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อยนะคะมองว่ายังแก้ไขไปได้แหละแต่ถ้าถามว่าเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยอยู่ไหมก็ยังต้องเหนื่อยและไพ่ยิปซีพยากรณ์เนี่ยไปจบลงตำแหน่งของไพ่ถ้วยนะซึ่งหมายความว่านะคะในเรื่องของสถานการณ์ด้านการทำงานเนี่ยคนที่เกิดราศีมิถุนเองนะอาจจะต้องแบบพยายามขอความช่วยเหลือด้วยพยายามปรับตัวนะคะแล้วก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่ไพ่ยิปซีบอกว่านะคะในเรื่องของการทำงานทุกอย่างอาจจะต้องเป็นเดือนที่เราต้องแบบอดทนเนี่ยต้องทำใจนะเดี๋ยวสถานการณ์แย่ๆนะคะหรือว่าความเหน็ดเหนื่อยที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะจะคลี่คลายออกไปนะคะแล้วก็ส่งผลดีนะกับคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะคนไหนที่มีความรู้สึกว่านะอยากจะเปลี่ยนงาน นะมีโอกาสไหมนะที่จะมีไพ่การปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นคือจริงอะไพ่การปรับเปลี่ยนมันเกิดขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าไพ่ดูรวมออกมาก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะถ้าเราสามารถหางานที่ใหม่นะที่ตอบโจทย์นะคะแล้วก็เป็นงานที่แบบให้ผลในเรื่องของการเงินมากที่สุดหรือมันตรงสายการเรียนมากที่สุดอันนี้ไปทำได้ นะคะแต่ถ้าเกิดว่ายังหางานที่ใหม่ไม่ได้อย่าเพิ่งออกอะนะคะไม่งั้นมันก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ยังคลุมเครืออยู่นะคะแล้วก็ยังเป็นการทำงานที่เรายังเห็นไม่ชัดเจนนะกับสถานที่ที่เราจะไปทำใหม่ด้วยนะฉันขอให้อดทนละกันมองว่าไพ่งานยังมีความขยันยังมีเรื่องของไพ่แบบการแข่งขันหรือการท้าทายเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นอยู่ว่ายังเป็นคนที่เก่งอยู่นะก็ไประวังตำแหน่งของหัวหน้าตำแหน่งของลูกน้องเรื่องบริวารนะคะอันนี้ให้ไปปรับนะคะหรือต้องไประมัดระวังเรื่องของความผิดพลาดที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะต้องมองว่ารายได้การเงินเนี่ยยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาอยู่นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการเงินเข้ามาเคลื่อนไหวแต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะเพราะอิทธิพลของไพ่เสียหายที่เข้ามาเนี่ยเป็นไพ่แบบค่าใช้จ่ายไพ่หนี้สินไม่ว่าจะเป็นไพ่8ดาบเนี่ยนะพวกไพ่8ดาบนี่คือไพ่หนี้สินนะเอกสารการค้ำประกันนี้ให้หลีกเลี่ยง9ดาบอาการเจ็บป่วยนะคะหรือว่ามีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพไพ่คนถูกแขวนเห็นไหมคะมันเป็นอิทธิพลของไพ่แบบมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไปนะคะแล้วก็ในอิทธิพลของไพ่นะคะที่ไปอยู่ตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านเนี่ยมันก็ยังเป็นไพ่ที่ยังมีผลกระทบนะคะซึ่งคนที่เกิดราศีมิถุนเองอาจจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งนี้ด้วยเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยของผู้ใหญ่ด้วยนะคะอันนี้อาจจะเข้ามานะให้ต้องแบบควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงฉะนั้นเดือนนี้ถือว่ารายได้อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับเรื่องของการเงินก็จริงแต่ค่าใช้จ่ายจะมากแล้วดวงนี้ห้ามค้ำประกันแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของข้าวของเครื่องใช้พังเสียหายหรือสูญหายขโมยขโจรสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความแล้วย้ำอีกรอบนึงห้ามค้ำประกันเด็ดขาดค่ะ เดือนนี้เหมาะที่จะลงทุนหรือเปล่านะคะ ในเรื่องของการลงทุนในช่วงเดือนนี้นะถ้าสามารถชะลอไปได้ก็ควรจะชะลอไปก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดมีความคิดที่จะลงทุนในช่วงนี้นะคะก็อาจจะต้องหาข้อมูลให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี้มองว่า มีอิทธิพลของไพ่เสียหายเยอะนะคะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักนะแต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันยังไม่มีจุดจบอะนะคะที่จบลงสวยงามเท่าไหร่นะคะมันเป็นเรื่องของความรักที่ยังมีความรักกันก็จริงอะแต่มันเป็นความรักที่เหมือนกับว่ายัง มีความรู้สึกที่ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น นะคือคนที่เข้ามานะพัฒนากับคนโสดเนี่ยยังไม่สามารถทำให้คนโสดเปิดใจได้ 100% นะคะหรือว่าในกรณีที่เราไปรักใครหรือไปชอบใครสักคนหนึ่งนะคะมุมมองที่เขามีต่อคนที่เกิดราศีมิถุนน่ะคนโสดน่ะในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรเขาก็ยังมองว่านะคะยังเป็นความรักที่เขายังแบบไม่มั่นใจนะว่าเราจะรักเขาจริงว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้ทั้งที่มีไพ่ของความรักปรากฏขึ้นเห็นไหมคะแต่มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่ามันอยู่กันไม่ค่อยได้แล้วความรักเนี่ยมันอยู่ห่างๆกันดีกว่า อยู่ห่างกันมันอาจจะรักกันมากขึ้นนะคะหรือว่าถ้ามาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะอยู่ร่วมกันได้ไหมมันก็จะเป็นเรื่องของความแบบไม่ค่อยเชื่อมั่นกับความสัมพันธ์เท่าไหร่ฉะนั้นคนโสดถ้ามีคนคุยอยู่แล้วหรือกำลังพัฒนาเรื่องของความรักอาจจะต้องใส่ใจหรือว่ากระชับหรือว่าต้องทำให้เกิดความเชื่อมั่นนิดนึงนะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักยืนยาวส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักนะที่อาจจะมีปัญหากันเพราะว่าต่างคนต่างเอาแต่ทำงานต่างคนต่างเอาแต่หาเงินคือบางคู่ก็มีหนี้มีสินนะมันก็เป็นธรรมดาแหละที่ต่างคนต่างพยายามจะทำงานเพื่อจะปลดหนี้หรือปลดภาระนะคะมันก็เลยเป็นความยุ่งๆนะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยอาจจะแบบลืมนะว่าเรายังมีคู่ครองคนรักอยู่นะลืมเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆหรือลืมเรื่องของความหวานไปนะคะเดือนนี้มันก็มีอิทธิพลของไพ่เสียหายการทะเลาะวิวาทกันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นปัญหาความเหนื่อยอกเหนื่อยใจหรือว่าเรื่องของภาระต่างๆยังเข้ามาทำให้เรื่องของความรักไม่ค่อยที่จะหวานชื่นเท่าที่ควรนะคะแล้วอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีคนเข้ามายุแยงตะแคงรั่วนะคะแล้วก็อาจจะเข้ามาทำให้ครอบครัวแตกแยกได้นะคะ บางคนที่วางแผนไว้ว่าจะไปเที่ยวนะเดือนนี้มีโอกาสจะเลื่อนสูงนะคะฉะนั้นอาจจะต้องไปปรับกันให้มากนะคะก็มองว่านะคะอิทธิพลของไพ่2ถ้วยยังเป็นไพ่ที่รักกันนะคะแต่ความรักมันไม่หวานเหมือนเดิมแล้วสินะฉะนั้นคนที่มีครอบครัวหรือสามีภรรยาจะต้องไปปรับกันให้มากใส่ใจกันให้เยอะนะคะคิดถึงคุณงามความดีของกันและกันแล้วช่วยเหลือในยามที่ทุกข์ลำบากอ่ะมันจะรักกันได้ยาวมันอาจจะเป็นมุมมองที่เหมือนกับว่า เราจะมองว่าความรักเป็นสิ่งที่สำคัญนะสำหรับการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแต่เดือนนี้มันเป็นเดือนที่อาจจะต้องแบบ มองที่คุณงามความดีนะของกันและกันด้วยมันถึงจะอยู่กันยืดนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะอาการแบบปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะรวมถึงนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตามีอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะบางคนมีปัญหาโรคประจำตัว คุณสุภาพสตรีในมดลูกช่วงล่าง คือบางคนที่ตั้งครรภ์ยาก นะคะ แล้วก็คุณสุภาพบุรุษก็เหมือนกันนะ ปัญหาโรคประจำตัวนะ ปัญหาโรคเครียด เหนื่อยกับเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะคะ ต่างๆยังต้องระวัง ปัญหาโรคภูมิแพ้ด้วยนะ โรคหวัดนะคะ ต่างๆนะคะ แล้วก็คนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังนะ เรื่องของการแท้งบุตร หรือถ้าเคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์แบบนี้ ต้องไปทำบุญนะคะ ให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีมิถุนที่ต้องระวัง สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด สุขภาพร่างกายของลูกหลานหรือบริวารด้วย หรือญาติพี่น้องคู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหาสุขภาพ อันนี้ต้องไปเตือนกัน หรือไปดูแลกันให้มาก คือต้องไปดูว่านะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายเราก็ต้องไปตรวจสุขภาพนะ แล้วก็ต้องมีสติกับเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ บริเวณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราแบบบูชานะคะ มีสิ่งไหนที่แบบไปปลดไปบันท่านไหมวางตู้ไว้บังไว้หรือเปล่า หรือว่าต้นไม้แห้งแล้วไม่เก็บทิ้งไหมนะคะ อันนี้เราก็ต้องไปดูแลในหิ้งพระด้วยว่ามีสิ่งไหนที่ละเกะละกะหรือสิ่งไหนที่บังนะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่สามารถเข้ามาช่วยเหลือหรือดูแลคนในบ้านได้เท่าที่ควรนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบมีศรัทธาแหละนะคะ แล้วก็ทำให้หิ้งพระ ของบ้านตัวเองเนี่ยนะคะ มีเรื่องของพลังเกิดขึ้น โดยการที่ไม่ให้สิ่งไหนไปบังหรือไปกีดขวางท่านนะคะ ท่านก็จะได้เข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยต้องแสดงความกตัญญูนะคะ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญข้างนอก ไม่ต้องทำบุญด้วยการเสียเงิน ถ้าหากว่า ทางวัด นะคะ เราสามารถไปเก็บกวาดน่ะ กวาดรังวัดน่ะนะคะ เก็บขยะนะคะ หรือว่าท่านแบบมีหญ้ารกขึ้นสูงอ่ะ เราไปทำให้ เราไปทำความสะอาด ไปเก็บกวาด ไปล้างห้องน้ำก็ได้นะ ส่วนนี้มันจะเป็นกุศลที่ไม่ต้องใช้เงิน เพราะเขาไม่ต้องการให้ทำบุญโดยการใช้เงิน เขาต้องการให้ทำบุญโดยการใช้แรง หรือว่า ช่วยเหลือนะคะ สร้างคุณประโยชน์นะคะ แล้วก็ฟื้นฟูความศรัทธาของคนที่เกิดราศีมิถุนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้ไพ่ดาบมาทับ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานขอให้อดทน ยังไงก็ยังมีโอกาสที่ดีกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องของเอกสารด้านการทำงานอาจจะต้องทำให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ แล้วก็การเงินเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่าย แต่ถือว่าปัญหาจะไม่มาก แต่ดวงห้ามค้ำประกันเด็ดขาด แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดยังไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหากัน อันนี้ให้ไปปรับ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือปัญหาอาการอักเสบบริเวณดวงตาค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์เดือนนี้นะคะมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่เราถูกใจเท่าไหร่อาจจะมีความอึดอัดใจนะคะหรือว่ามีเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะกับเรื่องของการทำงานหรือยังมีปัญหาข้อผิดพลาดที่ต้องไปแก้ไขหรือปรับปรุงกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยระวังปัญหากับผู้ใหญ่นะคะให้มากหน่อยในช่วงนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงส่วนเรื่องของการเงินก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเดือนนี้ไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินนะคะเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นโดยเฉพาะคนที่วางแผนจะเดินทางอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางนะคะหรือการถูกยกเลิกนะคะบางอย่างนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะสุขภาพร่างกายก็เหมือนกันส่วนเรื่องของความรักนะคะ จริงๆอ่ะเป็นไพ่ที่มีโอกาสในเรื่องของความรักนะแต่ว่า หนทางในการคบหากันของคนโสดเนี่ยนะคะ มันเดินไปสู่การแบบ เลิกลากันอะหรือรักกันยากหรือพัฒนาไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ฉะนั้นคนโสดอย่าพึ่งนะคะ เทใจให้ใจเย็นๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหากันนะคะแล้วก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นจะต้องแบบไปปรับกันให้มากหน่อยโดยเฉพาะถ้าวางแผนจะไปเที่ยวแล้วอย่าพยายามเลื่อนบ่อยบางคนนี่โลกเลื่อนตลอดเลยนะไม่พาไปสักทีนะคะฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนให้ดีแล้วก็พูดคุยแล้วก็ปรับกันให้มากสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของน้ำท่วมปอดการไหลเวียนของเลือดหรือหัวใจหรือการเต้นของหัวใจปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิแพ้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารเดือนนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะจะมีปัญหากับเรื่องงานคือบางคนเนี่ยถูกปลดออกจากงานนะคะแล้วก็ ถูกสั่งยกย้ายหรือบางคนทำงานก็ไม่มีความก้าวหน้าเลยนะรวมถึงเป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อนด้วยนะชอบทะเลาะวิวาทนะคะไม่เคารพผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ไม่ค่อยที่จะ ให้ความร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานเท่าที่ควรนะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องแบบไปลดทิฐิลงลดความดื้อรั้นลงนิดนึงนะต้องปรับตัวให้เข้ากับผู้ใหญ่กับเพื่อนให้มากนะคะไม่งั้นปัญหามันบานปลายมันจะส่งผลกระทบกับเรื่องของการทำงานนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็ไม่ค่อยดีนะมีดวงที่จะถูกหลอกถูกโกงนะหรือว่าการต่อเติมซ่อมแซมหรือการถูกล้วงกระเป๋าหรือถูกยกเขาอาจจะเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะ ส่วนเรื่องของความรักไม่เด่นนะคะคนโสดก็หลีกเลี่ยงไปก่อนเลยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะก็จะมีปัญหากันนะจะทะเลาะวิวาทกันนะถึงขั้นใช้กำลังเลยนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยหรือลูกหลานน่ะนะคะอาจจะนำในเรื่องของปัญหาต่างๆมาให้สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเช่นเดียวกันหรืออาจจะมีข่าวร้ายเกิดขึ้นนะคะแล้วคนไหนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังการแท้งบุตรนะหรือถ้าเคยไปเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของการแท้งบุตรต้องไปทำบุญนะคะถือว่ามีเจ้ากรรมนายเวรนะคอยตามอยู่ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานนะคะ แต่ว่าจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือ คนไหนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่เดือนนี้อาจจะต้องแบบพยายามนะคะ ขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะ หรือต้องเข้าหาผู้ใหญ่นะให้มากยิ่งขึ้น การเงินนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะ แต่ถือว่าดวงเนี่ยยังมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์อยู่นะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีปัญหากัน ขอให้ไปปรับกัน แล้วก็มองเห็นในเรื่องของคุณงามความดีของกันและกันด้วย แล้วก็เดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญ ทำบุญในบ้านก่อน คุณพ่อคุณแม่ต้องแสดงความกตัญญู แล้วก็ออกไปทำบุญข้างนอกนะ ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมนะคะ หรือทำในเรื่องของแบบมูลนิธิหรือการช่วยเหลือคนอื่นเขาอะหรือผู้สูงอายุ อันนี้จะส่งผลดีนะคะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดี ถือว่านะคะเดือนนี้ส่งผลดีนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าคุณสุภาพบุรุษเนี่ยดวงนารีอุปถัมภ์ธุรกิจการงานนะ ถ้าทำกับคุณสุภาพสตรีนะจะไปได้คล่องเลย แล้วก็มีโอกาสจะก้าวหน้า การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีดวงนะที่จะพบรักอาจจะเป็นรักเพศเดียวกัน หรือรักต่างเพศก็ได้นะ แต่ว่าเดือนนี้อาจจะต้องแบบค่อยๆพัฒนากันไปก่อน เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่เพิ่งคบหากันด้วย แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยนะคนโสด ว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้ก็ต้องระวังเรื่องของมือที่3นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะถือว่าส่งผลดีนะคะกับเรื่องของการทำงานนะยังได้รับการช่วยเหลือหรือสนับสนุนอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะขยายธุรกิจด้วยนะท่ามกลางวิกฤตนะกับมีเรื่องของโอกาสเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งส่งผลดีกับเรื่องงานนะ การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักมีดวงที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักนะคะ ก็เพิ่งเริ่มต้นน่ะอาจจะเข้ามามากกว่า1คนแล้วก็พัฒนาไปก่อนนะแต่มีโอกาสนะที่จะเจอคนดีๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็เป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกัน อันนี้มองว่านะคะเป็นเดือนที่ยังเกิดโอกาส คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะคะ เดือนนี้การทำงานนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหานะให้เราต้องแก้ไขนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการแบบ ร่วมงานกันนะคะ หรือการร่วมหุ้นลงทุนเนี่ยกับคนรักหรือคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เราต้องไปคุยกันให้เรียบร้อย แล้วก็เรื่องของความล่าช้าต่างๆ อาจจะเข้ามาบ้าง หรือบางคนเนี่ยเรื่องของโครงการที่เราทำมาอยู่เนี่ยอาจจะต้องนำมาปรับปรุงหรือนำมาทำให้มันสอดคล้องกับเรื่องของการร่วมงานกันด้วย หรือเรื่องของช่วงเวลาต่างๆนะคะ ก็อาจจะต้องนำมาปรับนะทำให้เกิดความลงตัวนะคะ คือบางคนเขาวางแผนไว้ว่าอาจจะใช้เวลาทำงานนี่แค่ประมาณ2เดือนน่ะแต่ถึงเวลามันอาจจะเลทบ้างหรือเลยบ้างประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องแบบทำให้เรียบร้อยนิดนึงหรือทำให้ชัดเจนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินมองว่ารายได้ยังเข้ามา ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ก็ยังเป็นเรื่องของการเงินที่ยังมีความราบรื่นอยู่ หรือยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ รวมถึงบางคนมีความคิดที่จะซื้อที่ด้วยนะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดมีดวงที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักนะคะ แต่ต้องรู้จักเปิดใจที่จะรักใครสักคนด้วย คือบางคนกลัวที่จะรักใครสักคน พอคิดได้อีกทีนึงความรักมันปลิวไปแล้วนะ ฉะนั้นถ้ามีความรักดีๆเข้ามาแล้วอย่าปล่อยนะให้ความสัมพันธ์มันจืดจางลงไป ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเดือนนี้นะต้องกระชับความสัมพันธ์ต้องเติมความหวานให้กันเยอะๆนะจะทำให้เรื่องของนะคะความสัมพันธ์หรือชีวิตคนในครอบครัวนี่นะคะมีความรักกันมากขึ้น สุขภาพร่างกายอยากให้ระวังเรื่องของอาหารการกินไขมันในเลือดแล้วก็น้ำหนักตัว รวมถึงเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะเดือนนี้ก็ ยังเป็นเดือนที่ค่อนข้างเหนื่อยนะ ก็คือถ้าเรามองในเรื่องของความขยันกับเรื่องงานไพ่งานขึ้น คนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนขยันกับเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เรื่องของสิ่งที่มันเข้ามาเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีไพ่ดาบมาก มันก็เป็นเดือนที่ต้องถากถางปัญหานะคะ แต่ว่าไอ้ปัญหาที่มันเข้ามาเนี่ยมันทำให้คนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะรู้ในเรื่องของเป้าหมายชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะวางทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น ถึงอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะ หรือว่าอาจจะแบบไม่ไปตามกำหนดเวลาบ้าง ช้าบ้างเลทบ้างไม่เป็นไรนะ แต่ถือว่าไอ้ปลายทางนั้นมันยังมีความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่นะ จะไม่ต้องไปกังวลใจอะไร เราก็ยืนอยู่บนความรอบคอบแล้วกัน ไอ้สิ่งที่เตือนมาตั้งแต่ต้นน่ะนะ ก็ไปรอบคอบตรงส่วนนั้น ถ้ารอบคอบแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแน่นอนนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความสำเร็จ เกิดความราบรื่นในช่วงเดือนนี้ก็คือวันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ วันพุธค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันอังคาร วันจันทร์ และก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรจะสอดคล้องกันหรือเปล่า ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานเกิดโอกาสนะ คือบางคนเนี่ยต้องมองว่าไพ่เขาค่อนข้างแบบว่าเพิ่งจะเรียนจบมาแล้วมีคนแบบต้องการตัวเยอะหรือมีคนแบบต้องการแบบให้ไปทำงาน นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีกับเรื่องงานนะคะ แต่ถ้าคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วอาจจะมีปัญหาอยากจะออกจากงานบ้าง เพราะว่าเราแบบรู้สึกว่างานที่นี่มัน ไม่มีความมั่นคงเงินมันน้อย ก็อาจจะถูกดึงบ้างนะกับเรื่องของการทำงานนะ ผู้ใหญ่ก็ยังไม่อยากให้ออกแหละนะ เขาก็บอกให้ใจเย็นๆนะ ส่วนคนที่มี กิจการเป็นของตัวเองก็เรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนี่แหละนะ จะต่อต้านจะขอขึ้นเงินเดือน อาจจะมีปัญหาแบบนี้เข้ามานะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันยังไงเขามองว่างานยังเกิดโอกาสนะสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนแน่นอน นะคะ แต่ถ้าเกิดคนไหนกำลังจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ ถ้ามันมีผล ในเรื่องของเงินเดือนที่มันมากขึ้นน่ะก็ให้ไปเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขก็บอกปัญหาการเงินนี้ต้องแบบรัดเข็มขัดเลยนะ เพราะมีดวงจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ แล้วก็เรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความอีก หรือการสูญเสียด้านการเงินมีโอกาสจะเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นแบบ ต้องควบคุมการเงินน่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกนะคนโสดนะคะ สิ้นสุดการรอคอยเลยนะ มีดวงที่จะพบคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ยังเป็นความรักที่ยังช่วยเหลือกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ก็มองว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อหรือการปวดหลังนะคะ หรือมีอาการอักเสบบริเวณคอหรือท้ายทอยนะ อันนี้ก็พยายามอย่าไปยกของหนักนะในช่วงนี้นะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ